หืม อังกฤษเหรอ เฮ้ย มันเป็นใช่ไหม ไปกินน้ำเนี่ย
New construction options.
เนี่ย
Building.
อ่า เดี๋ยวนะขอ ทบทวนบทเรียนแป๊บนึงนะ
Construction complete. New construction options.
วันนี้ไม่ได้เล่นนาน
Building.
มันคีรัสนี่มีอะไรบ้างวะ
Construction complete.
ถ้าทำไม่ผิดตัวนี้จะเป็น
New construction options. Building.
ใช่คือจะเป็นไอ้เนี่ยที่เพิ่งกดไปเมื่อกี้นี้เลยอะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่ามันมีตัวนี้เนี่ยผมเป็นคีรัสแล้วก็เอ้ยนี่ไงตัวนี้ผมนี่
Construction complete.
แล้วก็ อะไรวะ
New construction options.
ตัวทีปะ
Building.
ตัวทีนี่จะเป็นอะไรวะ ตัวทีนี่อะไรวะจำไม่ได้
Construction complete.
เอ่อ
Training. Unit ready.
ตัวแรกรู้สึกมันเป็น อ่ะ ตัวนี้บอกแล้ว ใช้มาตามเวลาเริ่มเกม ความหมายไม่เปิดแบบ หลักๆจะมีอยู่สามปุ่มที่ใช้ ผมอื่นไม่รู้
Building. Building. Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building. On hold.
อย่าเพิ่งเรียกผิด
Building.
ต่อไป
Construction complete.
อันนี้
Building. Building.
อ่ะอันนี้กัน
Training.
เร็วมาสักคนเอาไว้ยิงคน ที่ไม่รู้เขาได้ยินเปล่า
Construction complete. Unit ready. War miner under attack.
อ่าไม่งั้น เออ
Our base is under attack.
เฮ้ยเดี๋ยวเยอะทางกับพี่
New construction options. Repairing.
เฮ้ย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 รีบเหรอรีบเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เร็วเร็วเร็ว
Our base is under attack.
เอ อ ผู้นี่ชื่อซิลมาเนี่ย
Construction complete. Building.
เฮ้ย
Construction complete.
รถไอติม
Cannot Unit lost.
รถ <laughs> ไอติมกู
Repairing.
เฮ้ยอะ
Unit lost. Building captured.
บ้านหนู
Base is under attack.
บ้านหนู บ้านหนู บ้านหนูไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูจะเล่นยังไงอะทีเนี้ย
Building.
มันรถไอติมมาอีกแล้ว
Our base is under attack.
อ่าเนี่ย
Building. Unit ready.
เอ้า ลงแล้วไป
Unit ready.
เกมแรกของก
Insufficient funds.
ู ที่ไม่ได้เล่นมานานโดนแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยใจร้ายจังอ่ะ
On hold. Cancelled.
มันมันเล่นไม่ได้เล่นอย่างเงี้ย
My truck is loaded. Aircraft reporting.
จะเล่นยังไงวะเนี่ย กูยูนิตนั่นเลยอย่างแค่นี้แหละ
Destination.
ระวังให้หมดมันมาฆ่าบ้างบางที
Channel clear. Wilco. Like the wind. Like the wind. Changing vector.
Our base is under attack.
อะไรนะแฮะ
Unit lost.
โดนอะไรอ่ะ
Repairing. Unit lost.
High speed, low drag.
โดนอะไรไหม
Structure sold. Structure sold. Building.
หรือแอร์เพื่อมาเนี่ยแหละ
Destination, Commander?
เนี่ย ฉันนะไม่ยอมเด็ดขาดไม
Unit lost.
่ไอ้เนี่ยทำไมอยากลูกเออ มันจบแล้ว <laughs> มันมันจบแล้วอ่ะ
Kirov report.
ไม่เหลือเชื่ออะไรเลย
Structure sold.
แหม